สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ PloenSiri Channel ของเราพามาทัวร์ที่ทารา Coffee and Patisserie ที่นี่เป็นคาเฟ่เปิดใหม่อยู่ริมน้ำปิงในจังหวัดตากนี่เองค่ะ บรรยากาศของทางคาเฟ่เขาดีมากๆเลยมีทั้ง indoor และ outdoor เลยค่ะ บรรยากาศร้อนๆแบบนี้ใครจะหนีมาจิบกาแฟข้างในนี้ก็ได้เลยนะคะ มุมถ่ายรูปของเขานะเยอะมากๆเลยค่ะ แถมเขายังมีเบเกอรี่มากมายหลากหลายให้เราได้เลือกรับประทานกันด้วยนะคะ ข้างในคาเฟ่เขาประดับตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยค่ะ แถมมีแอร์เย็นๆให้เราชื่นใจกันด้วยจ้า อย่ารีรอกันเลยค่ะ สั่งคาเฟ่มากินสักแก้วนึงดีกว่านะคะ นอกจากจะมีเครื่องดื่มอร่อยๆแล้วยังมีเมนูอาหารให้ทุกคนได้เลือกทานกันด้วยค่ะ ถ้าคุณเบื่อบรรยากาศข้างในคาเฟ่ด้านนอกมีค่ะ ติดริมน้ำปิงเลยค่ะ ดิฉันอยากโชว์ให้คุณเห็นมีเก้าอี้นั่งในสวนแบบสวยงามเลย อย่าลืมมาชิมกันดูนะ